สวัสดีจ้าชมพู่ไปไหนลูก
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนวันแรกเหรอวันเนี้ยโอ้ยคนนางงามก็จะไปโรงเรียนมื้อแรกเลยพี่น้องนี่ เรียนกี่โมงโรงเรียนเปิดกี่โมง
8:15
8:15อ่ะแล้วเลิกเรียนละกี่โมง
บ่ายถึงบ่าย 50ถึงบ่าย 2
เหรอ ตื่นเต้นไหมวันนี้ นางจะไปโรงเรียนมื้อแรกพี่น้องเลยเดี๋ยว Neeramon จะพาเพื่อนไปหาครูไปเบิ่งว่าห้องอยู่ห้องใดเนาะ ไปย่างไปถ่าป้าป้าพูให้ป้าป้าเอารถออก ตื่นเต้นเนาะ จะได้เจอเพื่อนแล้วใช่ไหม ได้เจอเพื่อนแล้วเดี๋ยวรอป้าป้าลงมา วิวบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยพานางงามไปเบิ่งห้องเรียนไปหาครูก่อนไปประชุมผลเพิ่นบ่ได้อยากออกกล้องให้Neeramonจักเม็ดเด้พี่น้องเอ้ย ไปไปฟลก็ได้เฮาก็ได้ ไปโรงเรียน พานางงามไปโรงเรียนก็เด้อ แม่เซ็งป้าป้ามากเลยป้าป้าช้ามาก
ก็แม่บอกป๊าว่าให้ ลงมาถ่ายคลิป
เออก็ถ่ายคลิปนั่นแหละแต่ป้าป้าก็น่าจะลงมาได้แล้ว กว่าสามีสิเสด็จพี่น้องเอ้ยซาก่อนเฮาได้เป็นผู้หญิงเลยเนี่ย อีแม่ก็อีลูกเลยแล้วเลยผู้ผัวแล้วยังบ่แล้วพี่น้อง เผื่อเราสิลำเต้ยลำตัดอยู่นั่นแหละ <laughs> อ่ะโลยาวไป <laughs> จะได้ไปไหมโรงเรียนวันนี้ มาเลยเทวดาข่อยก็ได้พี่น้องเอ้ยได้กูหดนางงามอีกโอ้ย let's go ไปโรงเรียนมื้อแรก ของนางงาม ไปประชุมครูกันนะพี่น้องเทื่อแรกในชีวิตเด้อบ่เคยประชุมครูนำเขาจักเทื่อ
7:00
Seat belt ยัง
เอง
เออก็ไปกันละไปเผื่อไว้
ตู้
seat belt กันนะทุกคน เห็นถนนหนทางพี่น้องมันไปยากโอ้เจ้าก็ได้จอดรถก็ได้ เหยียบกุ๊กแอลเจ้า เจ้าหลบจากทางไปในทางแคบเลยจากรถแทรกเตอร์จากวิสังพี่น้องเอ้ย โรงเรียนชมพู่แล้วนะเพื่อนๆนี่โน่นโรงเรียนเขาอยู่ตรงนู้น ไหนดูดิ มาเดินดูดิ ungdomsskolen นะเพื่อนๆนี่โรงเรียนชมพู่เดี๋ยวเราต้องรอก่อนเพราะว่าเราจะเข้าไปประชุมด้านในเนาะนี่โรงเรียน นางงามเขาก็ตื่นเต้นคักพี่น้องเอ้ยผลป้าป้าก็ได้ เอาเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆแต่เราเข้าไปข้างในเราจะถ่ายทำไม่ได้นี่ Neeramon มาทำความสะอาดอยู่นี่แน่พี่น้องเอ้ยอยู่นี่แน่เนาะ สระว่ายน้ำของหมู่บ้าน เอาชมวิวทิวทัศน์กัน Neeramon ไป <laughs> กล้องแตกนะมันแบบสะท้อนนะพี่น้อง เอา bye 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 ท่านผู้ชมให้แม่ก่อน bye bye ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไหม ทักทายหน่อย ทักทายแม่หน่อย
โอ้ย
นางอยากอายพี่น้องนางอยากอายตอนนี้ Neeramon กระถา ครูใหญ่มาหับเอา ไปประชุมกับครูใหญ่กัน ก้อยไห้เลยพี่น้อง ไห้เลยเว้ยมาโรงเรียนมาแรกไห้ ย่านแม่ย่านครูย่านหมู่ เออ ธรรมดาเป็นห้องก็ย่านนะพี่น้อง นางงามก็ย่าน ไปเมื่อเอาแล้วแล้วเวียกกับพี่น้องเลยแล้วเวียกแล้ว เฮ้ยนี่ Neeramon เคยเรียนอยู่ห้องนี้พี่น้องเนี่ยเรียนอยู่ห้องนี้แต่ก่อน มาเรียนปนกับเขาเจ้า ส่งนางงามแล้วแล้วกลับได้แล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้มื้อแรกให้ เออให้ย่านหมู่ย่านครูแม่ครูเพิ่นก็ล้อหล่อย่านเขาบูลลี่เพิ่นว่า คุยกันรู้เรื่องกับครูอยู่บ่เนาะ Neeramon กับเพิ่นตึ๊บเลยพี่น้องมาส่งเพิ่นแล้วเลยมาเบิ่งห้องเรียนห้องหยังคุยกับคงกับครูเรียบร้อยละ แล้วบ่ายๆสิได้มาหับเอาไปหาหมอบาดนี้พี่น้องเลย หน่อยสัมภาษณ์หน่อย ไปโรงเรียนเลิกเลยพี่น้องเลิกเที่ยง เที่ยงครึ่งไปหับมาเมื่อกี้เพิ่นหิวข้าวเพิ่นบ่ได้ห่อข้าวไปโรงเรียน เป็นไงบ้างไปโรงเรียน ฮะเป็นไงบ้าง ทีแรกเป็นไง ไปตอนเช้าเป็นไง
ร้องไห้
ร้องไห้ใช่ไหมหิวแล้วสิทีนี้ จากนางไม่กินกล้วยนะเพื่อนๆกินกล้วยแล้วร้องไห้แล้วเป็นไงพอเข้าโรงเรียนครูว่าไงบ้าง ครูว่าลืมแล้วจะลืมไปซังเอาแล้วทีแรก ให้แล้วเป็นเข้าไปหมู่ว่าทำดีบ่ล่ะ เพื่อนพูดคุยดีใช่ไหมคุณครูก็ใจดีใช่ไหม คุณครูหล่อด้วยเนาะ ใจดีด้วย คุณครูเอาขนมมาให้ด้วยใช่ไหม ไม่ได้ห่อข้าวบ่ ลืมห่อข้าวพี่น้องเพิ่นห่อข้าวอันผัดกะเพราไว้แล้วเพิ่นเลยลืม มาเฮือนเพิ่นหิวบักอย่างคักมาเนี่ยเอาขอบคุณท่านผู้ชมหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะแล้วก็สวัสดีสวยๆสิ <laughs> อายพี่น้องเพิ่นไห้มื้อเช้านี่โอ้ยตะลึตื่นเนาะลิงน้อย
ไม่มา
เออ